เพราะว่าขึ้นคำเพราะว่าแดด ออกกลางแดดกับหอระซับฮอน มาก็แวะมาห้ายายนงเลย พูดจากันได้จ้า สวัสดีท่าน เอ ไอ สวัสดี หน่วยงาน กำลังกินจู ฝรั่งเล็ก ปลูกทุกอย่าง ม่วง มะม่วงมันมะม่วงน้ำผึ้งสายน้ำผึ้ง มีอะไรใน ส่วนของใหญ่นองนะมีทุกอย่าง มีมะขามเทศมีฝรั่งมีมะม่วง นี่ ยายนองบรู้อาหารการกินเทีย สละยี่สิบต้นเป็นตัวเมียทั้งเบิดตัวผู้บานเทนเทีย ก็บ่มีอันผสมก็บ่เป็นมาก บ่ปลูกอย่างเดียว ปลูกหลายอย่างหลายอันจ้า หน้าแล้งจัดจัดยายนงก็จะไม่ห่อเอาเท่าไหร่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นคนแรก เป็นจังได้บ้านหนาวอยู่บ่ ใส่ถังไว้ มาอีกแล้วจ้า ขอบคุณละ จับไส้อย่างหดเหมือนเดิม น้ำบาดาลก็เยอะ น้ำคลองก็เยอะ นี่ต้นอันนั้นเด้อ นี่ว่าย่างไปย่างมาก็เลย ได้จับกองเอา ไม่จับก็ไม่ได้ ตัดแต่งกิ่งเอาต่อไหม ต้นกกและเข้ามาพูดคุยกันได้เด้อ เพื่อนๆทุกคน ขันบ่หอกันสิบ่ใหญ่เด้นี่นะเพื่อนๆถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กิน มะม่วงเป็นช่อดกจังเลย ถ่ายบริเวณสวนให้ดู บริเวณสวน ยายน้องก็ปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยเฟื่อยไปเรื่อยๆเลย บ่ได้ลูก ยายนงก็ทำไปอย่างนี้แหละ สวัสดีจ้า เข้ามาหนึ่งคนแล้ว ต้นฝรั่ง รดน้ำให้ฝรั่งดัง นี่เป็นฝรั่ง ขอบพระคุณมากๆเลย ถ่ายสวนให้ดู ระมัดระวังเด้พี่น้อง โอ้ย น้ำไหล น้ำเยอะ ยายน้องก็สิได้ระมัดระวังเก่ง ยายน้องก็สิหดเป็นโซน อินทผลัมต้นเล็ก น้ำออกดีดีเพื่อนเอ๋ย ระบบน้ำดีแต่ ลดสายยาง จะให้น้ำช่วงหน้าแล้ง เพราะสลานี้บ่บ่มีน้ำบ่ได้ เขาชอบน้ำมากจ้าสละชอบน้ำจริง ให้ดูจ้า ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่มีจ้า นี่ฝรั่งเนี่ย ฝรั่ง ฝรั่งพันธุ์กิมจูนี่นะ กำลังติดลูกเยอะ ฝรั่งไส้แดงพันหองเป่าสือ ยายน้องบ่ได้มาห่อเฮีย หองเป่าสือหวานหวานเพี้ยนเพี้ยน ทุกท่านทุกคน เฮ็ดงานไปน้ำทางหลังแล้วล่ะกล้องก็ได้เด้อเพี้ยนเพี้ยน นี่เป็นฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดง แต่บอกเขาหากันได้ รุ่นเดียวกันแต่โมคนนั้นเป็นมากเป็นพ้นแล้ว ต้น มะม่วง แก้วขมิ้น อันบ่หอก็สิบ่ใหญ่เด้นี่นะเพี้ยนเพี้ยน ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กินสำหรับมื้อนี้ใหญ่นงก็สิขอ ลาลงก่อนเด้อ ขอบคุณมากๆสำหรับท่าน เจรจากันไป ยายนงบ่ได้ดูแลปันได้ ยายนงปีดปลูกไว้แล้วก็บ่หัวสาปันได้ต้นนี้นะก็เลยมันมีหอมน้ำมากมัก อันปลูกได้มองได้มีแดดได้ใบมานเหลือใบเหลียง เขาชอบร่ม นี่ ยายนงบ่รู้อาหารการกินเทีย ข้างหลังแล้วล่ะกล้องก็ได้เด้อเพื่อนเพื่อน ตัดแต่งกิ่งเอาต่อไหม ต้นกบหั่นกองผิด ก็เลยไม่เห็นหน้าเห็นตายายนง ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้พูด ต่างเฮียบ่ให้น้ำกับบ่โต ไม่ให้น้ำก็ไม่เติบโต